สถานที่มื้อนี้ครับผม อยู่ที่อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่งมาถึงงานครับผม เพิ่งถึงหว่างเที่ยงครับ สถานที่วันนี้ ก็กว้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไคแหน่มื้อนี้เราได้อยู่โรงเรียน มีร่ม มีอาคารเรียนให้พักครับผม อันนี้น่าจะเป็นหอประชุมครับ แดนเซอร์เราและศิลปินวันนี้ ถือว่ามีบุญ ถือว่ามีบุญจะได้พ้อหม้องนอนดีดีจั่งซี้ครับ แต่ก็ขอให้เจอแบบนี้ทุกงาน เราจั่งนอนสำบาย จะนอนเต็มอิ่มครับผม อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อยู่อีกหม้องหนึ่ง คือบนรถ <laughs> คือหันนี้ไว้แท้ บนรถร้อนมาก ดีนะผู้มีคู่มีหยัง ไอ้แจ็กกี้ก็ลงมาข้างล่างครับ เลาร้อน
ดีๆกันจีเบิ้งว่าทายกันจีเบิ้งก็ได้รับอนุญาต
ตัวนี้ตรงที่เรานอนตรงนี้นะครับ
ผู้จัดการบ่ทันได้อนุญาต ไปถ่าย ได้เลย ห่างมาใส่กับมาไทยอ่ะ
ไม
แกไม่เจอ่พี่บีหรอกนะคะ มาปิดตาเลยแล้ว
มันนอนขึ้นอืดแล้วนี่
เจอพี่บีหรอกหนาเหนื่อยไปไม่มีมาไหน
เราจะพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งครับผม มื้อนี้ห้องน้ำอยู่แบบ อยู่ใกล้มากสำหรับวันนี้ หางเครื่องลงมา อันดับแรกคือแล่นใส่ห้องน้ำ ร้อนแรง อันนี้รถแดนเซอร์ผู้ชายนะครับ แล้วแดนเซอร์ผู้ชายก็จะพักอยู่ตรงนี้ ที่จริงบ่ได้แยกดอก แต่ว่าเขาให้ฮอดก่อน เขาเลยหาหม้องนอนก่อน เฮ้ย หม้องนี้เย็นบักคัก แต่ว่าตรงนี้เย็นมาก นี่คือเราสิอยู่แบบแอบถ่าย เราสิมีฟีลแบบแอบถ่าย
ว่าขึ้นไปถ้าจะจักมองตั้งกัน
<laughs> เราอยู่ฟีลแอบถ่ายเดะนี่
ฟังนี่หรือฟังที่
ครูต้อยก็อยู่ตรงนี้ครับ
นายกบอกให้ไปลงไหนไงคนจัดให้ไปลงตรงนี้ ก็ต้องเป็นหาอะไรแต่นายกก็เลยบอกว่าอย่างนั้นไม่ต้องจัดยกเลิก
นี่สิแม่นโรงอาหารเพิ่น
นายกว่างั้นเลย พูดกับพี่นะบอกว่ามันไม่ต้องจัดอย่างนั้นงาน มันไม่เสร็จ
นี่ครับ โอ้ย ดีคัก พ้อหม้องดีดีแบบนี้สิ ซุงานคือสิมีแรงเต้นคักซะ แต่ก็แล้วแต่หม้องล่ะครับ มัน คาดเดาบ่ได้ ชีวิตหมอลำก็แบบนี้แหละครับ คันมื้อใดมีบุญแหน่ก็ได้หม้องดีดีจั่งซี้ มีร่มมีหยังต้นไม้ก็โอเค แต่คันมื้อใดบ่มีบุญก็สิได้นอนใต้ท้องรถล่ะวา ก็เหมือนวันที่อยู่ระยอง คือมื้อนั้นสุดสุดเลย นอนข้างรถ อาศัยร่มรถเอาครับ มันนอนข้างรถเอา แต่ได้ยินเขาว่า เคยนอนใต้ท้องรถแบบนี้แล้ว แต่ก็ต้องนอนครับ เพราะว่าเราเลือกไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีที่นอน ผู้ใดมีเงิน มีเงินมีหยังก็สิไปเปิดโรงแรมครับผม สำหรับผู้มีเงินมีมาลัยอิหยัง ชีวิตหมอลำครับผม มีกรรมบ่สิ้น เต้นกินรำกินไปตามประสา ทางพู้นก็สิแม่นห้องน้ำคือกันครับ ไว้เจอกันตอนเย็นนะครับผมที่อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ น่าสิสอดแจ้ง น่าสิ ย้ำนะครับว่า น่าสิสอดแจ้ง ไว้เจอกันนะครับ โอ๊ย ลมเย็น